ในแค่ไหนเพียงโลกนี้เลย ต้องเตรียมตัวตั้งแต่โลกนี้นบีจะมาบอก นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องมีนบีเพราะว่ามนุษย์ไม่มีความรู้ในเรื่องของโลกหน้า นะครับแล้วก็พระเจ้าก็แสดงให้เห็นนะครับว่าหายนะภัยในโลกหน้าเนี่ย มันรุนแรงขนาดไหน เราเคยเห็นนะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินข่าวเรื่องแก๊สระเบิดที่ตรงเพลินจิต แล้วก็ขณะที่ รถกำลังติดอยู่ แก๊สระเบิดออกมา ผู้คนหนีไม่ทัน แก๊สมันไม่เหมือนน้ำมันนะครับมันระเหย แล้วเวลามันไปที่ไหนไฟตามมันไปด้วย คนที่ติดอยู่ในรถเนี่ยเมื่อเวลาหายใจเอาแก๊สเข้าไปก็หมายความว่าอะไรไฟก็ตามแก๊สเข้าไปในรูจมูกมันเข้าไปเผาผลาญข้างในไม่ใช่เฉพาะข้างนอกเท่านั้นนะ สูดแก๊สเข้าไปไฟก็ตามเข้ารูจมูกไปเผาผลาญอวัยวะภายใน ถ้าใครอยากจะรู้ความร้อน อันรุนแรงไม่ต้องดวงอาทิตย์หรอกครับ จิ๊บจิ๊บในดวงอาทิตย์ ลาวาภูเขาไฟที่ไหลออกมาอุณหภูมิ 3-4 พันองศาที่ทำให้หินละลาย ก็เป็นหลักฐานพยานพอจะรู้ว่าหายนะ โลกหน้าเนี่ยมันรุนแรงมากกว่าโลกนี้ นี่คือสิ่งที่บรรดานบีทั้งหลายมาชี้มาบอกว่านี่ไงถ้าอยากจะรู้ว่า ภูมินรกเป็นอย่างไรดูจากตรงนี้ เห็นด้วยตา จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง อันที่สองก็คือว่ามนุษย์เนี่ยต้องการกฎระเบียบแบบอย่างในการดำเนินชีวิต มนุษย์ทุกคนต้องมีกฎระเบียบ จักรวาลยังมีกฎระเบียบมดปลวกยังมีกฎระเบียบ เล่นฟุตบอลนะครับเป็นกีฬาแท้ๆก็ยังต้องมีกฎกติกาและเมื่อมนุษย์มาอยู่บนโลกใบนี้นะครับไม่ได้อยู่ตามลำพังคนเดียวหรือลำพังกันแค่สองคน ฉันกับเธอ แต่เราอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวแล้วก็มีสังคมใหญ่เพราะนั้นจึงจำเป็นที่ต้องมีกฎระเบียบ นะครับกฎระเบียบก็จะมาบอกตั้งแต่ว่า อะไรที่กินได้อะไรที่กินไม่ได้ ควรจะแต่งตัวอย่างไร รักกันชอบกัน นะครับควรจะทำอย่างไรในการจะอยู่ร่วมกัน ถ้าหากว่ารักกันชอบกันชายหญิงได้จะอยู่ด้วยกัน โดยไม่ต้องผ่านพิธีแต่งงานถามว่ามันแตกต่างอะไรจากสัตว์ นั้นการแต่งงานเนี่ยทุกหาจึงสอนให้มนุษย์ได้ปฏิบัติ เพื่อแยกมนุษย์ออกจากสัตว์ เป็นเกียรตินะครับที่พระเจ้าได้มอบให้กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เพียงเผ่าพันธุ์เดียว สัตว์อื่นไม่ได้รับพิธีแต่งงานมนุษย์เท่านั้นที่ได้รับเกียรติอันนี้ นะครับแต่ว่าวิธีการจะแต่งงานอย่างไรนบีก็จะมาสอนมาบอกแต่งงานไปแล้วจะหย่าทะเลาะกันอาจจะทำอย่างไรทีผัวส่งกันนั้นเหรออย่างนี้มันไม่ใช่คนแล้ว นะครับตายจัดการศพอย่างไรแบ่งมรดกอย่างไร เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถ้าให้มนุษย์มานั่งคิดกันเองแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนบีนี่ก็จะมาสอน นะครับอันที่สามก็คือว่ามนุษย์ต้องการความรู้ในเรื่องความจริงที่มองไม่เห็นเช่นเรื่องพระเจ้า เรื่องของโลกหน้า นะครับเรื่องของทูตสวรรค์ นะครับมีสิ่งต่างๆอีกมากมายนะครับที่เรามองไม่เห็นเยอะแยะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือเรื่องพระเจ้า เรื่องโลกหน้า ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เราไม่เชื่อ พฤติกรรมชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปทันที ถ้าหากว่าเราเชื่อว่าโลกหน้ามีการลงโทษแล้วเป็นการลงโทษที่รุนแรงสาหัส เวลาเราจะทำความชั่วเราต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกไม่เอาดีกว่าไม่คุ้ม แต่ถ้าหากเราเชื่อโลกหน้ามีการตอบแทนความดีและเป็นการตอบแทนความดีที่มากมายมหาศาลโอ้มันเป็นแรงจูงใจอยากให้เรากระทำความดีและทำให้การทำความดีของเรามีความยั่งยืนเพราะเราไม่หวังการตอบแทนจากมนุษย์เพราะว่ามนุษย์ให้การตอบแทนการทำความดีของเราเพียงนิดเดียวไม่คุ้มที่เราทำไป เราหวังในพระเจ้าเอาตรงนู้นดีกว่า ทำดีกับมนุษย์มนุษย์จะไม่เห็นความดีไม่ขอบคุณก็ช่างหัวมนุษย์เราหวังการตอบแทนจากพระเจ้าซึ่งมากกว่าซึ่งตรงนี้นบีมาบอกนั้นเราก็จะมีแรงจูงใจกระทำความดีก็ทำให้การทำความดีของเราเนี่ยยั่งยืนนะครับ คุณสมบัติของนบีแน่นอนครับถ้าหากว่าเราจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นผู้นำทางหรือเป็นไกด์ ก็แน่นอนครับ เราก็ จำเป็นที่จะต้องรู้คุณสมบัติเพื่อความแน่ใจซะก่อนว่าไม่พาเราเข้าลกเข้าโพงหลงทิศผิดทางลงเหวลงนรกไป นะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของนบีนี่ก็คือว่าหนึ่งต้องเป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนชั่ว เป็นมนุษย์ธรรมดา ที่พระเจ้าเนี่ยเลือกสรรมาจากหมู่มนุษย์ด้วยกัน นะครับโดยพระพิจารณาจาก ผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตพูดจาไพเราะมีความสุภาพนอบน้อมถ่อมตนมีความอดทนเป็นพิเศษที่จะต้องเผชิญกับการต่อต้านหรือการคัดค้านการไม่เห็นด้วย และต้องเป็นมนุษย์ธรรมดา เพราะว่า พระเจ้าต้องการที่จะให้มนุษย์เห็นว่าศาสนาของพระองค์คำสั่งคำสอนของพระองค์เนี่ยปฏิบัติได้และนบีปฏิบัติให้เห็น นะครับถ้าหากว่าเอาเทวดามาเป็นนบีเดี๋ยวมนุษย์มันก็บอกว่าโอ้ศาสนาของพระเจ้าต้องให้เทวดาปฏิบัติ มนุษย์ปฏิบัติไม่ได้หรอกวันหนึ่งละหมาด5 เวลาโอ้โห ลำบาก อันนี้ไงนบีทำให้เห็น ให้ถือศีลอด ต้องให้เทวดามาอด นะครับ เราบอกไม่ต้อง เนี่ยนบีทำได้ นะครับ ก็แสดงให้มนุษย์เห็นนะครับว่าศาสนาของพระองค์นั้นมนุษย์ปฏิบัติได้และนบีนั้นเป็นมนุษย์ธรรมดาเดินดินกินข้าวแกงเหมือนกับพวกท่าน อันที่สองก็คือว่าไม่ทำบาป คือถ้าเอาคนทำบาปทำความชั่วมาเป็นครูใครมันจะไปเชื่อ ใช่ไหมฮะ ก็ต้องคัดคนที่ดีๆมีคุณสมบัติที่จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ นะครับแล้วพระพุทธเจ้าก็ต้องเลือกสรรด้วยนะครับต้องเลือกสรรคนที่ ใสสะอาดเหมือนกับแก้วคริสตัลนะครับที่ใสสะอาดเพื่อที่จะรองรับวจนะของพระองค์ซึ่งเป็นน้ำใสๆอยู่ในแก้วที่ใสๆลองคิดดูถ้าเราเห็นน้ำในแก้วใสเห็นน้ำใสๆจะอยู่ในแก้วที่สกปรกมอมแมม เคลอะไปด้วยคราบใครคราบน้ำมัน ถามว่าเราสะดวกใจที่จะกินไหม เรานึกดู น้ำเนี่ยใสแต่อยู่ในแก้วที่สกปรก แก้วที่ไม่สะอาด เราก็ไม่อยากกินเพราะฉะนั้นผู้ที่จะรับคำสอนที่สะอาดบริสุทธิ์จากพระเจ้านั้นนะครับ ก็ต้องเป็นผู้ที่ได้รับการขัดเกลาให้มีความใสสะอาดทางด้านวิญญาณนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมก่อนที่นบีมูซาหรือโมเสส จะขึ้นไปรับคัมภีร์จากพระผู้เป็นเจ้าบนภูเขาซีนาย ท่านต้องถือศีลอดเป็นเวลาถึง40วันเพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดการถือศีลอดจึงเป็นมาตรการในการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดเป็นการเอาชนะอารมณ์ใฝ่ต่ำ ทางด้านร่างกายที่ต้องการไม่สิ้นสุด ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะ จะตรัสรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ท่านก็ ถือศีลอดใช่ไหมเหมือนกันนะ แต่เนื่องจากว่าการถือศีลอดของท่านในเวลานั้นอดข้าวอดน้ำแล้วก็อดยาวนาน แต่ท่านคิดว่าถ้าอดยาวนานอย่างนี้ทั้งข้าวทั้งน้ำ ไม่มีเวลาได้กินร่างกายขาดอาหารสารอาหารที่ไหนจะไปเลี้ยงสมองสมองมันก็ทึบคิดไม่ได้งั้นท่านก็ถือทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทากินแต่พอประมาณถือศีลบำเพ็ญภาวนาใช้สมาธิใช้สติปัญญา แล้วท่านก็ได้รับการตรัสรู้ การตรัสรู้ก็หมายถึงว่าการบอกให้รู้ปัญหาอยู่ที่ว่าใครเป็นคนบอกให้รู้ เพราะคำว่าตรัสนี่แปลว่าพูดนั่นแสดงว่าจะต้องมีสิ่งเร้นลับสิ่งหนึ่ง ที่คอยบอกนะครับให้รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตนั่นคืออริยสัจสี่ อันที่สามก็คือได้รับวะฮีจากพระเจ้า วะฮีเป็นภาษาอาหรับหมายถึงการสื่อสาร นะครับ หรือการดลใจถ้าในภาษา อังกฤษเขาเรียกว่า revelation แล้วก็มาแปลเป็นคำว่าวิวรณ์ นะครับ การวะฮีหมายถึงการประทานความรู้ให้ โดยที่ ฝ่ายบอกกับฝ่ายถูกบอกเนี่ยรู้กันสองคนเท่านั้นโดยที่คนอื่นไม่รู้ เรื่องนี้ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะ